皆さんこんにちは สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็คืออากาศดีมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีแดดก็ตามนะคะ แต่ก็คืออุณหภูมิประมาณ 14 องศาค่ะ ก็เลยออกมาวิ่งจ็อกกิ้งกันค่ะ แล้วก็จะพาทุกคนมาดูดอกซากุระด้วยค่ะ วันนี้ก็คือไปวิ่งจ็อกกิ้งมาก่อนนะคะ แล้วก็มาถึงทุ่งซากุระนะคะ ซึ่งระยะทางจากทุ่งซากุระนะคะ ไปบ้านนะคะ ก็ประมาณ 1.3 กิโลค่ะทุกคนไม่ไกลมากเนาะ แล้วก็แคทก็ไปวนวิ่งที่อื่นมาก่อน แล้วก็ค่อยแวะมาตรงนี้ค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็คือแบบอยากให้ทุกคนได้ชมดอกซากุระกันค่ะ ก็เลยมาอัดคลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเค งั้นเราไปชมดอกซากุระกันเนาะ
ไปกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกซากุระค่ะทุกคน ก็จะเป็นถนนที่ติดกับคลองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลองนะคะทุกคน แล้วก็ติดกับทุ่งนาค่ะ ตรงด้านฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซากุระหมดทั้งแถวเลยนะคะ ทุกคนก็คือสวยงามมากค่ะ ตอนนี้น้องๆก็คือเริ่มแบบบานหมดแล้วนะคะ ทุกคน แต่ก็ยังมีดอกตูมอยู่บ้างค่ะ ก็คือมีน่าจะวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะบานเกือบหมดแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นแล้วค่ะ นี่เลยทุกคนคือน้องก็คือน่ารักมาก อยากได้ไปปลูกที่บ้านมากเลยค่ะทุกคน ก็คงต้องไปซื้อพันธุ์ในร้านขายต้นไม้อะค่ะ เอามาปลูกอะเนาะ เพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีการอนุรักษ์แบบพวกซากุระอะไรพวกนี้พอสมควรค่ะ ดังนั้นก็คือห้ามเด็ด ห้ามแบบทำอะไรกับน้องเด็ดขาด เพราะว่าไม่งั้นก็คืออาจจะมีการแบบร้องเรียนได้ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือดอกซากุระนะคะ วันนี้อากาศก็คือไม่มีแดดค่ะทุกคน สีมันก็เลยอาจจะออกขาวๆหม่นๆนิดนึง แต่ความเป็นจริงคือน้องก็ออกชมพูอ่อนๆค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้ดอกตูมน้องนะคะ อันนี้ก็คือแบบบาน เนี่ยค่ะ อันนี้คือทั้งแถวเลยค่ะ ก็คือสวยมากค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนมาเห็นแบบสถานที่จริงมากเลย แล้วก็คือใกล้บ้านมาก อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ มันก็จะมีถนนสำหรับที่จะขับแบบเครื่องจักรขับรถมาไถนา มาปลูกข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะใช้รถในการปลูกข้าวนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีแรงงานค่ะทุกคน ดังนั้นก็เลยใช้จำนวนคนให้น้อยที่สุด แล้วก็ใช้เครื่องจักรทำงานแทนค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือหนาว น้ำมูกก็เลยเริ่มไหลค่ะทุกคน ก็อาจจะมีเสียงแบบฮึบบ้างนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นแล้วคือวิ่งมาแล้วเหงื่อออกเนาะ แล้วก็มาเดินเดินตรงนี้ก็คือแบบมันเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆอะทุกคน ก็ตอนที่แคทมาตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ5 โมงแล้วนะคะทุกคน คนก็มีคนมาเดินเล่นบ้างค่ะ แต่ก็คือน้อยค่ะ เพราะว่าแคทอยู่จังหวัด Niigata ซึ่งมันเป็นต่างจังหวัดเนาะ มันไม่ใช่แบบโตเกียวโอซาก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็คือคนจะน้อยนิดนึง ก็ทำให้เราแบบว่าแบบชมดอกซากุระหรือถ่ายภาพอะไรได้แบบง่ายกว่าในโซนท่องเที่ยวค่ะทุกคน เพราะไม่งั้นก็คือแบบมันก็จะเต็มไปด้วยผู้คน ถ่ายรูปก็จะออกมาไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยเป็นส่วนตัวเท่าไหร่ค่ะ โอเคค่ะทุกคน ก็อาจจะต้องวิ่งกลับแล้วค่ะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็คือแบบพาทุกคนมาชมดอกซากุระด้วยกันค่ะ นี่เลยก็ปิดคลิปวิดีโอด้วยพุ่มซากุระสักพุ่มหนึ่งสวยๆ ให้ทุกคนได้เห็นกันเนาะ นี่นี่นี่อันนี้คือดอกตูมค่ะ ดอกตูมน้องก็จะเป็นสีชมพูอยู่เห็นไหมคะทุกคน แล้วพอแบบบานแล้วน้องก็จะแบบออกมาเป็นสีขาว เกสรข้างในก็จะออกครีมครีมเหลืองๆนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็คือขอตัวไปจ็อกกิ้งกลับบ้านก่อนละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ じゃあまたね。